ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันเข้าพรรษาบ๊ายบาย ป่าฮุบป่าฮุบ ป่าฮุบป่าฮุบอุ้ยพี่แมนให้อย่างเยอะ อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยตัวเบลอ คือวันนี้เขามาทำบุญกันแล้ว เมื่อกี้ไปต่อไปต่อไปต่อคิวใส่บาตร ตัวตัว อุ้ยรองเท้าพี่ลื่นพี่ลงไปไม่ได้เชียร์ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะในวันเข้าพรรษาเนาะ ก็มาทำบุญกันแล้วก็ขอให้ได้บุญคืนกัน ที่จะบอกว่า อ๋อ นี่นี่ตัวนี้ ไม่ตัวเบลเริ่มเลย เห็นตั้งแต่ตอนเกิดที่พี่บอกอะเนาะดูดิโตแล้วตัวนี้หลับ ไม่มีคนเอาเลี้ยงเลย ใครชอบนะ อันนี้ปลุกก็ไม่ตื่นแฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่ยอมตื่นเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 อืมอืมอุจจมูก ฮันนอ ขี้เศร้าจัด อืมน่ารัก ไปละ โอเควันนี้วันเข้าพรรษาเมื่อกี้พี่ไปทำบุญมาโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่พัทยาต่อจากพัทยาเข้าไป
อร่อยเลยวันนี้อร่อยเลยครับ ครับ
เอ่อ
โอเคครับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักไปครับแม่ก็มาใส่แถวบ้าน
กบินบุรีไปหายายกันเพราะว่านี้เราซื้อที่นอนไปให้ยายเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่พัทยานะจ๊ะ บ๊ายบาย
ก็เดี๋ยวโทรถามเดี๋ยวดูห้อง